มญานามว่าเมืองมหาจักรพรรดิ เขาก็ให้เหตุผลว่า ปราสาทร้อยหลังพันหลังที่อยู่ในเมืองเสียมเรียบทั้งเมืองน่ะนะ ให้ คือให้สมมุติมารวมๆกัน แล้วก็ต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ ได้เขาเรียกว่าร้อยหลังพันหลังที่อยู่ในป่าอยู่ในเขาอะไรต่างๆแม่นงแม่น้ำเนี่ยเอามาให้หมดเลย แล้วก็มารวมกัน นั่นแหละเขาเรียกว่าเมืองมหาจักรพรรดิเป็นที่ประทับของมหาจักรพรรดิคือว่าเมืองโพธิสัตว์ ทีนี้ไอ้เขาเรียกปราสาทเหล่านี้เนี่ยไอ้เล็กๆใหญ่ๆน้อยๆเนี่ยที่มันอยู่ในนี้มันอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ทีนี้พอจะประเมินราคาได้แล้วว่าเออมันใหญ่จริงๆแต่พอมันใหญ่แล้วทำยังไงล่ะเขาจะตั้งเมืองมหาจักรพรรดิขึ้นมาใหม่อีกอ่ะ ในที่สุด ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ หลวงพ่อมารุ่นแรก ท้าวปาจิตมารุ่นสองชัยรมันที่เจ็ดมารุ่นสาม
สา
แต่สองคนนี้เนี่ยเขาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแต่หลวงพ่อนี่ไม่ปรารถนากับเขา หลวงพ่อนี่ไม่ได้ปรารถนา นะแต่ว่า วันใดที่พระศรีอริยเมตไตรอุบัติเป็นพระพุทธเจ้ามาไรเนี่ย ท่านเนี่ย จะเสด็จมาโปรดเขาเรียกว่าท่านเนี่ยจะเดินทางมาโปรดหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในเมือง เขาเรียกเมืองมหาจักรพรรดิ
สา
คือทางนี้นี่
ธุ
เคยพูดกับท่านเอาไว้ว่าผมจะไม่เดินไปหาท่านนะ อ่าผมต้องการอยากจะอวดคำว่าไอ้สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็เลยขอให้ท่านเนี่ยมาแต่ว่าทั้งนี้ครับพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
สาธุ
คือเกิดร่วมชาติกันมาหลายภพหลายชาติ แต่ว่าคือท่านเนี่ย ท่านเนี่ยท่านใช้ท่านศรีอริยเมตไตรเนี่ย คือท่านศรัทธาทั้งนี้ ศรัทธาเพราะอะไรล่ะ ศรัทธาเพราะว่าทางนี้เป็นคนที่อุปอุปอุปเขาเรียกว่าอุปถากท่านแบบแบบแบบไม่ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยอ่ะ คือในฐานะที่เรานี่เป็นคนรับใช้ท่าน พอจะรับใช้ไปรับใช้มาท่านก็บอกว่าโอ้โหไม่มีข้าทาสคนไหนหรอก ที่จะยอมตาย เท่ากับคนนี้ได้ท่านก็เลยเห็น เห็นไอ้คำว่าทาสที่ซื่อสัตย์นี่แหละ ก็เลยบอกว่าอ้าวนับจากนี้ไปเนี่ย ไอ้คำว่าทาสนี้เนี่ย ไม่ต้องมีสำหรับเราสองคนนะ แต่ว่าจะมีจะขอมีเฉพาะพี่กับน้องพอ ถึงเราจะเกิดมาต่างสายเลือดเขาเรียกว่าต่างวรรณะต่างสายเลือด พอจะขอรักกันเป็นพี่เป็นน้องร่วมร่วมเกิดร่วมร่วมกันทุกภพทุกชาติไป จะไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าว่าท่านนั้นจะบำเพ็ญถึง เป็นพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าศรีอริยเมตไตร
สา
ก็เลยก็เลยสาบานกันเอาไว้ตั้งความปรารถนากันเอาไว้
ธุ
แต่พอแต่มาในครั้งนี้ขึ้นมาเมืองศรีหนครนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่ จะเป็นที่ที่รองรับสมบัติมหาจักรพรรดิ ถ้ามีใครประสงค์ที่อยากจะเห็นชัยวรมันที่เจ็ดก็ต้องมาอยู่ยุคสาม แต่ถ้าใครอยากจะเห็น พระโพธิสัตว์ที่สตัสรู้หลังจากศรีอริยะเมตไตรไปเนี่ยพระศรีเนี่ยไปเนี่ยก็จะต้องมาดูชัยวรมันที่ห้า เพราะว่ากลุ่มวรมันจริงๆเนี่ยคือเป็นแต่พระโพธิสัตว์กัน
อืม
บ้าอย่างเดียว สอนแบบแบบอดทนที่สุดเลย ลำบากไงช่างหัวมัน ขอเพียงแต่อย่างเดียวว่าให้ชื่อมันอยู่คู่กับโลกธาตุนี้เนี่ยถึงห้าพันปีเหนื่อยไม่เกี่ยว
สาธ
หมดตัวไม่หมดตัวไม่สนมันจะอยู่ในสภาพอย่างนี้กัน
ุ
อันนี้ก็คือ คืออุปมาฟังว่าที่สร้างเมืองสีหนครแห่งนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากเขาเรียกว่าย้ายจาก จาก จากเมืองเสียมเรียบเนี่ยมาเป็นเมืองสีหนคร แล้วก็จะสร้างให้มันใหญ่นี้เนี่ยก็เพื่อต้องการอยากจะให้คนเนี่ย ได้มาสักการะบูชา เขาเรียกว่าแผ่นดินพระศรีเมตไตรหรือว่าแผ่นดินมหาจักรพรรดิเนี่ยเราไม่ต้องไปที่นู้น เสียเงินเสียทอง เสียอย่างเดียวไม่พอโอ้โห คนไม่ได้สร้างนี่อ้วนเลยนะ ไอ้คนสร้างจริงๆนี่ผอมเลยนะเออคนที่สร้างจริงๆนี่มันก็คือขอมกับไทยนี่แหละไอ้สร้างเนี่ยสร้างสร้างสร้างร่วมกันในสมัยโบราณเนี่ย แต่ว่า เขาเรียกว่าไทยกับขอมนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คนฉลาดนะ ไม่ใช่คนฉลาดเป็นคนที่ใช้แต่แรงงาน แต่ว่าคนที่ฉลาดจริงๆและก็รอบรู้การก่อสร้างจริงๆเนี่ย คือคนอินเดีย ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยท่านไปว่าจ้างคนอินเดียมาเนี่ยเป็นแสนๆคนนะ มีทั้งวิศวะ มีทั้งช่างฝีมือ มีทั้งคนเขียนแบบอะไรต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในนั่นแหละ นะรวมอยู่ในนั่นแหละ ก็เลยก็เลยก็เลยเนี่ยมันเป็นช่างของของของอินเดียสร้างโดยตรง ไม่ใช่ขอม ขอมนี่ก็มีหน้าที่แค่ตัดหินขนหิน และก็ลากหินไปอาจจะเก่งบ้างแต่ว่ามันเก่งไม่เท่ากับตระกูลเขาเด้ อ่า แล้วทีนี้ <coughs> ทำไมปราสาทในประเทศไทยเนี่ยจึงงี่เง่าและก็ไม่ค่อยสวยงาม และก็ไม่ค่อยงามเท่าที่ควรเนี่ย ก็เพราะว่า คนไทยนี่เนี่ยเขาเรียกว่าปราสาทในประเทศไทยเนี่ย ช่างจริงๆเนี่ยเขาจะเอาไว้สร้างไอ้ไอ้ไอ้พวกนครวัด พวกบายนแล้วก็พวกปราสาทตาแก้วตาพรหมพระขันอะไรต่างๆ บันเตียชมายต่างๆแต่ทีนี้คนไทยเนี่ยนะส่งคนเหล่านี้เนี่ยไปเรียน พอไปเรียนปั๊บมันยังไม่ได้เป็นครูเลยมันมาทำก่อนแล้วเออหินมันก็ตัดแบบเบี้ยวเบี้ยวอ่ะอย่างพนมรุ้งเอ้ยอย่างพิมายเอ้ยแล้วก็อย่างไอ้ปราสาทเล็กปราสาทน้อยเอ้ยเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่ามันเขาเรียกมันไม่จบหลักสูตรแต่ว่าก็เป็นนะอืมพอเป็นขึ้นมาพอทำได้ประมาณปีครึ่งปีขึ้นมาก็ลาออกจากสำนักเขาก็คือหมายความว่าจะต้องแบ่งคนเนี่ยที่พอรู้เนี่ยมาคุมงานในที่สุดการขึ้นไอ้อย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นหลังคาโค้งขึ้นอะไรต่างๆก็ไม่ได้ซัดได้ส่วนกับเขาหรอกอืมก็ทำพอแต่ไปได้อะแต่มันก็คือปราสาทที่กันนะแต่พวกหน้าบันใหญ่ๆสวยๆงามๆเนี่ยจะถูกเขียนขึ้นมาจากราชสำนักถูกเขียนขึ้นมาจากนู่นก็หอไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าไอ้หอกาบกล้วยอ่ะหอกาบกล้วยหอปอน่ะปอไอ้เขาเรียกไอ้ปอปอปานนะมัดมาเลยแล้วก็ลงไอ้เขาเรียกว่าให้มันให้งัวมันลากมาเออมาเสร็จปั๊บก็มาติดตั้งมาติดตั้งมาติดตั้งฉะนั้นแหละปราสาทมันก็ไม่ค่อยสวยงามแต่ทำไมหน้าบันมันสวยงามใช่ไหมล่ะอืมเพราะหน้าบันเนี่ยมันมันถูกสลักขึ้นมาจากครูจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าครูครูอินเดียแต่ทีนี้ไอ้ส่วนนอกนั่นขึ้นมาแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยแหละไอ้สกัดก็ไม่ได้ชากได้เชิกอะไรเราก็ยัดยัดไปไอ้ของน้อยๆนี้นี่ก็ยัดยัดกันไปอ่าพอยัดยัดกันไปขึ้นมาแล้วก็ทำการฉลองแต่ทำไมถึงปราสาทในในประเทศไทยเนี่ยมันจึงสร้างเกลือแล้วเนี่ยมันสร้างมากอ่ะทำไมมันไม่สร้างเป็นเป็นชิ้นเป็นอันจักทีอ่ะเพราะอะไรเนี่ยความหมายมันก็มีอยู่ว่าเอายกตัวอย่างคือเอาถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างวัดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะพระก็เยอะวัดก็มากนะวัดก็มากพระก็เยอะแต่จะหาวัดไหนที่มันยิ่งใหญ่ระดับโลก